กล้วยน้ำว้าสุกเยอะมาทำขนมกล้วยกินกันค่ะ สูตรนี้แป้งเหนียวนุ่มหนึบอร่อยมาก แป้งไม่แข็งเลย ทิ้งไว้ข้ามคืนแป้งก็ยังนุ่มหนึบอยู่นะคะ พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใช้กล้วยน้ำว้าสุกงอมสิบผลนะคะ นำมาปอกเปลือกแล้วก็บดให้ละเอียดค่ะ ถ้าใครจะใช้เป็นกล้วยหอมก็ใช้ประมาณ ห้าหก ผลนะคะ หรือนำมาชั่งให้ได้ สองร้อย กรัมค่ะ บดกล้วยจนละเอียดแล้วเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไป สี่ ช้อนโต๊ะ ความหวานตามชอบได้เลยนะคะ เกลือป่นปลายช้อนค่ะ กะทิ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร แป้งมัน สิบสาม ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว หก ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า ห้า ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะที่ปุ้ยตวงก็คือช้อนที่เราตักข้าวเลยนะคะ จากนั้นเราก็ผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย เราก็จะได้แป้งความเหลวประมาณนี้นะคะ นำกล้วยน้ำว้ามาปอกเปลือก ปุ้ยใช้ทั้งหมดสี่ลูกนะคะ จากนั้นก็หั่นให้เป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะวางบนตัวแป้งนะคะ เวลานึ่งออกมาเสร็จแล้วก็จะดูน่ากิน แล้วก็จะได้เนื้อสัมผัสของกล้วยด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็มาห่อใบตองกันเลย ใบตองก็นำไปตากแดดแล้วก็มาทำความสะอาดก่อนนะคะ ตักแป้งลงไปตรงกลางแล้วก็ตักกล้วยใส่ลงไปข้างบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับใบตองเข้าหากัน พับทั้งด้านบนและด้านล่างเข้าหากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครไม่มีใบตองก็ใช้เป็นซิลิโคนสำหรับนึ่งก็ได้นะคะ จะเป็นรูปดอกกุหลาบรูปหัวใจก็ได้ หรือจะใช้เป็นถ้วยตะไลก็ได้ค่ะ แป้งก็จะร่อนออกจากถ้วยง่ายๆนะคะ อันนี้ปุ้ยอยากได้แบบห่อใบตองเพราะว่าที่บ้านมีใบตองเยอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมานึ่งในน้ำเดือดประมาณ ยี่สิบ นาที พอครบ ยี่สิบ นาที ขนมก็จะสุกแล้วก็มีกลิ่นหอมออกมาค่ะ พักไว้ให้ขนมเย็นแล้วก็มาแกะใบตองออกเลยค่ะ หน้าตาน่ากินมาก เนื้อแป้งเหนียวนุ่มหนุบหนับอร่อยมาก ปุ้ยชอบเลยค่ะสูตรนี้ ทำง่ายอร่อยด้วย ถ้าใครชอบอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะ